สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูกิจกรรมแรมเพจที่เข้ามาใหม่นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามีของอะไรบ้างนะครับ เลเวลหนึ่งจะเป็นกระเป๋านะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ กิจกรรมที่สองนะ อันที่สองครับ คือระเบิดนะครับ ใช้ประมาณ ยี่สิบ โทเค็นนะครับ แล้วใครเขาเชิญมา ยี่สิบ โทเค็นนะครับ ส่วนอันที่สามใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันไม่ให้ดู มันจะเป็นกล่องดวงใจนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จากเกม Free Fire นะครับ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ สวยมากๆเลยนะครับ ต่อไปชิ้นที่สี่นะครับ จะเป็น ice wall นะครับ ice wall สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ ส่วนชิ้นที่ห้านะครับ จะเป็นดาบคาตานะนะครับ ที่เปลี่ยนสีได้นะครับ จากสายฟ้า กลายเป็นเอ่มไฟนะครับ ส่วนชิ้นที่หกนะครับ จะเป็น skin ปืนทอมสันนะครับ ค่าสถานะจะบวกอัตราการยิงหนึ่ง magazine ลบหนึ่งแล้วก็เจาะเกราะสองนะครับ ถือว่าเป็น skin ที่ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเหมือนเดิมครับ มันจะสามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปชิ้นที่เจ็ดนะครับ จะเป็นท่าเต้นนะครับ เป็นท่าที่แพงมากๆเลยนะครับ ถ้าใครจะเติมก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ส่วนชิ้นที่แปดนะครับ จะเป็นเอ่มไอ้บอลนะครับ ให้เราสุ่มนะครับ เป็นมันจะสุ่มได้ประมาณแปดครั้งนะครับ ถ้าแปดครั้งไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับ จะเป็นกิจกรรมอันนี้นะครับ คือสายฟรีก็สามารถทำได้เลยนะครับ อันแรกก็เป็นเอ่มแผ่นเสียงนะครับ เพลงเล่นหน้าล็อบบี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนชิ้นต่อไปจะเป็นระเบิดนะครับ สีม่วงนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันนะครับ ส่วนชิ้นที่สามก็จะเป็น airboard นะครับ ก็สวยมากๆเลยนะครับ ผมก็ได้รับมาแล้วนะ ก็จะเป็นอันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นรถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ เอิ่มนี่นะครับ skin รถจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ skin รถจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนระเบิดเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูระเบิดนะ นี่นะครับก็คือ ระเบิดนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแผ่นเสียง แผ่นเสียงอยู่ไหน แผ่นเสียงอยู่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตหาแผ่นเสียงก่อนนะ แผ่นเสียงอยู่ไหน เพลงนี่เลยนะครับ อันนี้ใช่ไหม นี่อันนี้ เลยนะครับนี่นะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวฟังเพลงก่อน ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมครับ อืม ผมจะเสียงขึ้นให้ฟัง นี่เลยนะครับก็คือเสียงเพลงนะครับ คือกิจกรรมแรมเพจทุกคนห้ามพลาดเลยนะคือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าแพงนะครับ นี่นะครับเสียงเพลงก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับส่วนคลิปนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับ ส่วนสายเติมสายฟรีก็อย่าลืมไปทำภารกิจ หรือว่าไปเติมกันได้นะครับบ๊ายบาย